แจมเนโกะจัมป่วยซึมเศร้าไม่รู้ตัวใจพังเพราะรัก รู้สึกเป็นภาระอยากหายไปจากโลกนี้ นักร้องสาวแจมเนโกะจัมหรือแจมชรัฐาเปิดใจครั้งแรกถึงการตัดสินใจผิดพลาดในชีวิต เลือกออกจากวงการเพื่อทุ่มเทกับชีวิตคู่ แต่ชีวิตรักล้มเหลวไปไม่ถึงวันวิวาห์ ชีวิตเสียศูนย์จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า เคยคิดสั้นถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ สุดท้ายทำใจยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตัดสินใจไปพบจิตแพทย์รักษาตัวสองปีถึงรู้สึกโอเคขึ้น โดยแจมเล่าว่า ตอนที่เป็นโรคซึมเศร้า มันไม่ใช่การตื่นมาตอนเช้าแล้วสามารถรู้ได้ว่าตัวเราเองผิดปกติ แต่มันต้องไปหาหมอ ให้หมอวินิจฉัยว่าเราเป็นซึมเศร้าหรืออะไร เพราะอาการมันจะมาอยู่เรื่อยๆค่อยๆ เป็นขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าบุคลิก นิสัยหรือพฤติกรรมของเราเปลี่ยนไป รู้สึกว่าไม่สามารถพบปะผู้คนได้ ไม่อยากเจอใครงานก็ไม่อยากรับไม่อยากเจอแฟนคลับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนไม่คุยกับใครเลยเหมือนเราเก็บตัวตื่นเช้ามานอนอยู่บนเตียงเฉยๆไม่ทำอะไร โตมาขนาดนี้แล้วผ่านเหตุการณ์ในชีวิตเยอะ ปกติเราสามารถรับมือได้ด้วยเหตุผลต่างๆ แต่ว่าช่วงที่เป็นเราไม่มีเหตุผลเลย ไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้เลย จะรู้สึกเนกาทีฟ รู้สึกไร้ค่าเหมือนว่าเราอยากจะตาย เสียงสั่นร้องไห้ ซึ่งเป็นความคิดที่แย่มากๆ ทำให้ครอบครัวผิดหวังทุกคนก็พยายามเข้าหาเราแต่เราก็ผลักไสเขาออกไปเพราะเราไม่อยากทำอะไรเลย อยากเลิกทุกอย่างในชีวิตมันมืดไปหมดทั้งๆที่มีคนอยู่รอบตัวแต่เรากลับรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว รู้สึกว่าเป็นภาระให้กับทุกคนอยากให้ตัวเองหายไปจากโลกนี้ทุกคนจะได้มีความสุขมากขึ้น ซึ่งเราหยุดความคิดแบบนี้ไม่ได้ เราเคยมีชีวิตที่อยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ ตอนที่เป็นเนโกะจัมป์ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็เหมือนอยากจะเริ่มบทใหม่ของชีวิต คิดว่าพอแล้วกับการทำงานในวงการ เส้นทางใหม่ของเราคืออยากจะทุ่มเทให้กับการเป็นภรรยาของใครสักคนหนึ่ง อยากที่จะทุ่มสุดตัวให้กับตรงนั้น แล้วพอมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยรู้สึกว่าเลือกทางเดินผิด ก็เลยคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่เสียสละออกจากการทำงานของตัวเองเพื่อมาสนับสนุนเราแบบเต็มตัวจนมาถึงจุดนี้ แต่ว่าเราเลือกที่จะทิ้งแล้วพอสิ่งที่คิดว่ามันดีกว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นก็เลยคิดว่าเราตัดสินใจได้แย่ทำให้ทุกอย่างมันล้มไปหมด มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ดูเป็นเรื่องใหญ่โลกแตกแต่ว่าในสภาวะของอารมณ์ของการเป็นซึมเศร้ามันใหญ่มาก ไม้ยมกในตอนนั้นคือคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยถ้าคนอารมณ์ปกติเขาจะแบบโอเคทุกคนมีปัญหาในชีวิต เราสามารถผ่านมันไปได้เครียดหน่อยร้องไห้หน่อยเดี๋ยวมันก็จะจบเราสามารถเดินออกจากตรงนั้นได้ แต่ว่าพอมันมีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้าเคมีในสมองมันผิดปกติไป ทำให้เราเป็นวังวนอยู่แบบนี้แล้วออกไม่ได้เลยตอนที่เป็นก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร คิดว่าจะจัดการกับมันเองได้ปล่อยให้อาการมันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วพอรู้เราก็ไม่กล้าที่จะบอกใคร ไม่กล้าที่จะทำอะไรกับมันเพราะอายวันที่รู้สึกว่าเราอยากจะหายไปเสียงสั่น นอนคิดอยู่กับตัวเองว่าถ้าที่บ้านไม่มีเราดีกว่าไหมร้องไห้หลังจากที่เราคิดแบบนั้น เรานอนอยู่บนเตียงแล้วก็วางโทรศัพท์เอาไว้ แล้วโทรศัพท์แจ้งเตือนขึ้นมาเป็นข้อความในแชทของครอบครัวว่ากินข้าวไหมโอเคไหมหนูรักพี่นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วเราเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เราอยากหายก็เลยเป็นจุดที่ตัดสินใจว่ายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับในสิ่งที่มันเป็นณตอนนี้ ตอนนั้นก็ยังไม่ว่ามันคือโรคซึมเศร้าแต่รู้ว่าจิตใจเราไม่ปกติเลยตัดสินใจที่จะไปหาจิตแพทย์ รักษาอยู่ประมาณสองปีถึงรู้สึกว่าโอเคมันหายไปแล้ว ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วนายเอนเตอร์เทน